ไขปริศนาเสียงปริศนา ตามรอยตอนที่หนึ่งเสียงกระซิบจากห้องใต้ดิน บ้านเก่าหลังนี้ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา มองลงไปเห็นหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่าง ราวกับภาพวาดสีซีเปีย ฉันชื่อพิมมาดา เป็นนักข่าวอิสระที่ชอบเรื่องลึกลับเป็นชีวิตจิตใจ ได้รับมอบหมายให้มาทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ บ้านที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สามสิบ ปี และมีข่าวลือหนาหูว่ามีวิญญาณสิงสู่ ฉันได้รับกุญแจจากเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน ซึ่งเป็นทายาทรุ่นหลานที่ไม่เคยเหยียบย่างเข้ามาที่นี่เลยสักครั้ง เขาบอกเพียงว่าบ้านหลังนั้นมีแต่เรื่องไม่ดี อย่าเข้าไปเลยจะดีกว่า แต่แน่นอนว่าคำเตือนนั้นยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของฉันมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูรั้วเหล็กที่ขึ้นสนิมขระเข้าไป ฉันก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมา ต้นไม้ที่เคยสวยงาม บัดนี้กลับแห้งเหี่ยว กิ่งก้านบิดเบี้ยว ราวกับมือที่กำลังคว้าจับอะไรบางอย่าง ตัวบ้านสูงสามชั้น ผนังสีขาวเริ่มผุพัง หน้าต่างหลายบานแตกกระจาย ราวกับดวงตาที่ไร้แวว ฉันเดินเข้าไปในตัวบ้านอย่างระมัดระวัง เสียงประตูไม้เก่าคร่ำครวญเมื่อถูกเปิดออก กลิ่นอับชื้นและฝุ่นละอองลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ แสงแดดส่องลอดหน้าต่างที่แตกเข้ามาเป็นลำ ทำให้เห็นข้าวของที่ถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาด เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ที่ยังคงหลงเหลือเค้าความหรูหราในอดีต ภาพถ่ายครอบครัวที่สีซีดจาง ฉันเดินสำรวจไปทีละห้อง ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว ทุกห้องเต็มไปด้วยร่องรอยของกาลเวลาและความเงียบงันที่น่าอึดอัด แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของฉันมากที่สุดคือห้องใต้ดิน ประตูห้องใต้ดินทำจากไม้เนื้อแข็ง ดูแข็งแรงกว่าส่วนอื่นๆของบ้าน มันถูกปิดตายด้วยแม่กุญแจขนาดใหญ่ที่ขึ้นสนิม ฉันลองดึงประตูดู แต่ก็ไม่ขยับเขยื้อน ฉันจึงตัดสินใจกลับไปที่รถเพื่อหากรรไกรตัดเหล็ก เมื่อกลับมาถึง ฉันใช้กรรไกรตัดเหล็กตัดแม่กุญแจออกอย่างยากลำบาก เสียงเหล็กกระทบกันดังก้องอยู่ในความเงียบงัน เมื่อเปิดประตูห้องใต้ดินออก สิ่งที่ฉันเห็นคือบันไดไม้ที่ทอดตัวลงไปในความมืดมิด ฉันหยิบไฟฉายจากกระเป๋าออกมาส่องนำทาง บันไดไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตทุกครั้งที่ฉันก้าวลงไป อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ และกลิ่นอับชื้นก็รุนแรงขึ้น เมื่อลงมาถึงพื้นห้องใต้ดิน ฉันก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ห้องใต้ดินมีขนาดใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้มาก ผนังทำจากอิฐเปลือยที่เย็นเยือก มีชั้นวางของไม้เก่าๆ วางเรียงรายอยู่เต็มไปด้วยขวดโหล แก้ว และเครื่องมือแปลกๆ ที่ฉันไม่รู้จัก ตรงกลางห้องมีโต๊ะไม้ตัวใหญ่ บนโต๊ะมีหนังสือเก่าๆหลายเล่มวางซ้อนกันอยู่ และสิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกขนพองมากที่สุดคือ ฉันได้ยินเสียงกระซิบ มันเป็นเสียงที่แผ่วเบา ราวกับเสียงลมพัดผ่าน แต่ฉันมั่นใจว่าฉันได้ยินมัน เสียงนั้นดังมาจากมุมมืดของห้องใต้ดิน ฉันยกไฟฉายขึ้นส่องไปยังทิศทางนั้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ใครน่ะ มีใครอยู่ตรงนั้นไหม ฉันถามออกไป เสียงของฉันสั่นเครือ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง ฉันเริ่มคิดว่าตัวเองหูฝาดไปเอง แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม มันเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงที่เศร้าสร้อยและเจ็บปวด ช่วยด้วย ฉันตัวแข็งทื่อ ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไร ฉันอยากจะวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่เสียงนั้นกลับดึงดูดให้ฉันก้าวเข้าไปใกล้มากขึ้น ฉันค่อยๆเดินไปยังมุมมืดของห้องใต้ดิน ยกไฟฉายขึ้นส่องสำรวจอย่างละเอียด แต่ก็ยังไม่พบอะไรเลย คุณอยู่ตรงนั้น ฉันจะช่วยคุณ ฉันพูดออกไป ทันใดนั้น ไฟฉายในมือของฉันก็ดับลง ความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ฉันยืนตัวสั่นอยู่ในความมืด พยายามเปิดไฟฉายอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันอยู่ใกล้ฉันมาก ใกล้จนฉันรู้สึกเหมือนมีใครมายืนกระซิบอยู่ข้างหู ตามหาฉัน แล้วทุกอย่างก็เงียบสงัด ฉันรีบคลำหาทางออกจากห้องใต้ดินอย่างทุลักทุเล ขึ้นบันไดไม้อย่างรวดเร็ว แล้ววิ่งออกจากบ้านหลังนั้นด้วยความหวาดกลัว ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันได้ยินคืออะไร ฉันไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่ฉันรู้ว่าฉันต้องกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ฉันต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับเสียงปริศนาที่ดังมาจากห้องใต้ดิน ตอนที่สอง บันทึกของหมอผี คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพของห้องใต้ดินและเสียงกระซิบยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ฉันพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันเตรียมตัวมาพร้อมกว่าเดิม ฉันนำอุปกรณ์บันทึกเสียง กล้องถ่ายรูปและเครื่องวัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าไปด้วย เมื่อเข้าไปในบ้าน ฉันรู้สึกว่าบรรยากาศมันแตกต่างไปจากเมื่อวาน มันดูเงียบสงบและวังเวงกว่าเดิมมาก ฉันเดินตรงไปยังห้องใต้ดินโดยไม่ลังเล เมื่อลงไปถึงห้องใต้ดิน ฉันก็สำรวจทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด ฉันตรวจสอบชั้นวางของ โต๊ะไม้ และหนังสือเก่าๆทุกเล่ม ฉันหวังว่าจะพบเบาะแสอะไรบางอย่าง ที่สามารถอธิบายเสียงกระซิบที่ฉันได้ยิน ในที่สุด ฉันก็พบสิ่งที่น่าสนใจ ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ปกคลุมด้วยฝุ่นหนาเตอะ ฉันพบกระดาษแผ่นหนึ่งสอดอยู่ กระดาษแผ่นนั้นเป็นลายมือเขียนด้วยหมึกสีซีดจาง ข้อความในกระดาษนั้นเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้า หมอผีแสง บันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ บ้านที่ถูกสาป บ้านที่วิญญาณร้ายสิงสู่ ฉันเริ่มอ่านบันทึกของหมอผีแสงอย่างตั้งใจ เนื้อหาในบันทึกเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน หมอผีแสงเล่าว่า บ้านหลังนี้เป็นของตระกูลขุนนางเก่าแก่ตระกูลหนึ่ง ตระกูลนี้ร่ำรวยและมีอำนาจ แต่ก็มีชื่อเสียงในด้านความโหดร้ายและกดขี่ข่มเหงผู้อื่น วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในบ้านหลังนี้ ภรรยาของเจ้าขุนนางเกิดล้มป่วยอย่างกระทันหัน อาการของเธอทรุดหนักลงเรื่อยๆ แม้ว่าหมอจะพยายามรักษาอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม หมอผีแสงถูกเชิญมาเพื่อตรวจสอบสาเหตุของอาการป่วยของภรรยาเจ้าขุนนาง เขาพบว่าบ้านหลังนี้ถูกวิญญาณร้ายครอบงำ วิญญาณร้ายต้องการแก้แค้นตระกูลขุนนางที่เคยทำร้ายตน หมอผีแสงพยายามทำพิธีขับไล่วิญญาณร้าย แต่ก็ไม่สำเร็จ วิญญาณร้ายแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะรับมือได้ ในที่สุดภรรยาของเจ้าขุนนางก็เสียชีวิตลง หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าขุนนางก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงกระซิบ และมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเริ่มทำร้ายคนรับใช้และคนในครอบครัว หมอผีแสงรู้ว่าเจ้าขุนนางถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง เขาพยายามช่วยเหลือเจ้าขุนนาง แต่ก็ไม่เป็นผล ในที่สุดเจ้าขุนนางก็เสียชีวิตลงอย่างน่าสยดสยอง หลังจากที่เจ้าขุนนางเสียชีวิต บ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่อีกเลย มีข่าวลือหนาหูว่าวิญญาณร้ายยังคงสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้ หมอผีแสงเขียนบันทึกนี้ไว้เพื่อเตือนผู้ที่บังเอิญเข้ามาในบ้านหลังนี้ให้ระวังตัว เขาบอกว่าวิญญาณร้ายยังคงต้องการแก้แค้น และมันจะไม่มีวันหยุดจนกว่าจะได้รับสิ่งที่ต้องการ เมื่ออ่านจบ ฉันรู้สึกขนลุกซู่ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผีมาก่อน แต่บันทึกของหมอผีแสงทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่า บางทีเรื่องราวเหล่านี้อาจเป็นเรื่องจริง ฉันหยิบเครื่องวัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตรวจสอบ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าในห้องใต้ดินมีความผันผวนอย่างมาก ซึ่งผิดปกติอย่างมาก ฉันเริ่มเชื่อแล้วว่าที่นี่มีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ฉันตัดสินใจที่จะสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ฉันต้องการรู้ว่าวิญญาณร้ายที่หมอผีแสงกล่าวถึง คือใคร และมันต้องการอะไร ตอนที่สาม ภาพถ่ายปริศนา ฉันใช้เวลาหลายวันในการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับตระกูลขุนนางที่เคยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ฉันไปห้องสมุด ไปหอจดหมายเหตุ และค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ในที่สุดฉันก็พบข้อมูลที่น่าสนใจ ตระกูลขุนนางตระกูลนี้มีชื่อว่าตระกูลรัตนเดช เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในด้านการสะสมทรัพย์สมบัติและอำนาจ แต่ก็มีข่าวลือว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าทาสและการขีดรีดภาษีอย่างหนัก ฉันพบภาพถ่ายเก่าๆของสมาชิกในตระกูลรัตนเดช ภาพถ่ายเหล่านั้นแสดงให้เห็นชายหญิงที่แต่งกายหรูหรา ใบหน้าของพวกเขามีแววตาที่เย่อหยิ่งและเย็นชา ในบรรดาภาพถ่ายเหล่านั้น มีภาพถ่ายหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของฉันเป็นพิเศษ มันเป็นภาพถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งที่สวมชุดไทยโบราณ ใบหน้าของเธอสวยงามมาก แต่แววตาของเธอกลับเศร้าโส้ย ด้านหลังภาพถ่ายมีข้อความเขียนไว้ว่า คุณหญิงอรุณรัตน์ ฉันพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณหญิงอรุณรัตน์ แต่ก็ไม่พบอะไรมากนัก มีเพียงข้อมูลว่า เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าคุณนางรัตนเดช และเธอเสียชีวิตด้วยโรคประหลาดเมื่ออายุเพียง ยี่สิบ ปี ฉันเริ่มสงสัยว่าคุณหญิงอรุณรัตน์อาจเป็นวิญญาณร้ายที่หมอผีแสงกล่าวถึง ฉันคิดว่าบางทีเธออาจถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังนี้ และเธอต้องการให้ใครสักคนช่วยปลดปล่อยเธอ ฉันตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ฉันต้องการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณหญิงอรุณรัตน์ และฉันต้องการลองติดต่อกับวิญญาณของเธอ เมื่อเข้ามาในบ้าน ฉันรู้สึกว่าบรรยากาศมันหนักอึ้งกว่าเดิม ฉันเดินตรงไปยังห้องใต้ดิน แล้วเริ่มสำรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง ฉันตรวจสอบหนังสือเก่าๆบนโต๊ะอีกครั้ง ฉันหวังว่าจะพบอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณหญิงอรุณรัตน์ ในที่สุด ฉันก็พบสมุดบันทึกเล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง ซ่อนอยู่ใต้หนังสือเล่มใหญ่ สมุดบันทึกเล่มนั้นเป็นของใครบางคนที่ไม่ทราบชื่อ แต่ข้อความในสมุดบันทึกนั้นเขียนถึงคุณหญิงอรุณรัตน์ ข้อความในสมุดบันทึกนั้นเล่าถึงความรักต้องห้ามระหว่างคุณหญิงอรุณรัตน์กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ชายหนุ่มคนนั้นเป็นคนรับใช้ในบ้านของตระกูลรัตนเดช ความรักของทั้งสองเป็นความลับ เพราะเจ้าขุนนางรัตนเดชไม่ยอมให้ลูกสาวของตนรักกับคนรับใช้ ทั้งสองแอบพบกันอยู่เสมอ พวกเขาให้สัญญากันว่าจะหนีไปด้วยกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป แต่แล้วความลับของทั้งสองก็ถูกเปิดเผย เจ้าขุนนางรัตนเดชโกรธมาก เขาลงโทษชายหนุ่มอย่างรุนแรง และกักขังคุณหญิงอรุณรัตน์ไว้ในบ้าน คุณหญิงอรุณรัตน์เสียใจมาก เธอพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดเธอก็ล้มป่วยและเสียชีวิต เมื่ออ่านจบ ฉันรู้สึกเศร้าใจกับเรื่องราวความรักที่น่าเศร้าของ